สวัสดีค่ะ คุณครูกาญจนา กันทสาค่ะ วันนี้รายวิชาสุขศึกษา 5 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เราก็จะมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะ เรื่องของการป้องกันโรค และการแก้ไขปัญหาสุขภาพในชุมชนค่ะสำหรับตัวชี้วัดนะคะ ก็คือเสนอแนวทางในการป้องกันโรคที่เป็นสาเหตุสำคัญของการเจ็บป่วยและการตายของคนไทย และรวบรวมข้อมูล เสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาสุขภาพชุมชนค่ะ ค่ะสำหรับในเรื่องของโรคที่เป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยและการตายของคนไทย เราก็จะแบ่งเป็นโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะพูดถึงโรคติดต่อนะคะสำหรับโรคที่เป็นสาเหตุสำคัญของการเจ็บป่วยและการตายของคนไทยนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ คนเรานะคะก็มีการขาดการดูแลสุขภาพ มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ เช่น บริโภคอาหารที่มีปนเปื้อนด้วยเชื้อโรคนะคะ หรือสารเคมี อาหารที่มีไขมันมากเกินไป ย่อยยาก ขาดการออกกำลังกาย และก็ขาดการพักผ่อน เกิดความเครียดนะคะทำให้เกิดในเรื่องกระทบต่อในเรื่องของสุขภาพ และเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยและการตายของคนไทยค่ะ โรคแรกนะคะที่เราจะพูดถึงนะคะเป็นโรคติดต่อนะคะที่เป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยและการตายนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะโรคที่ฮิตที่สุดนะคะก็คือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะหรือที่เราเรียกว่าโควิด-19 นะคะซึ่งพบในมนุษย์แล้วก็สัตว์นะคะปัจจุบันนี้นะคะมีทั้งหมด 6 สายพันธุ์นะคะแพร่ระบาดไปทั่วโลกเลยนะคะซึ่งสายพันธุ์ที่เราพบในปัจจุบันนี้เป็นสายพันธุ์ที่ 7 นะคะเรียกว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะตั้งชื่อเป็นทางการว่าโควิด-19 นะคะสำหรับอาการของผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะหรือโควิด-19 นี้นะคะครั้งแรกนะเราพบอาการก็คือมีไข้เจ็บคอไอแห้งๆมีน้ำมูกไหลหายใจเหนื่อยหอบนะคะในระยะต่อมาก็จะมีอาการที่เพิ่มขึ้นเช่นจมูกไม่รับรู้กลิ่นนะคะลิ้นไม่รับรู้รสนะคะแต่ปัจจุบันนี้นะคะอาการของโควิด-19 นั้นนะคะอาจจะไม่มีไข้นะคะอาจจะพบมีตาแดงน้ำมูกไหลบางรายก็มีผื่นขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็น อาการของโรคโควิด-19 ได้นะคะ ซึ่งกลุ่มที่เสี่ยงนะคะต่อโรคโควิด-19 นะคะ เช่นเด็กเล็กนะคะ ผู้สูงอายุนะคะ ผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่ เช่นโรคหัวใจเบาหวาน ปอดติดเชื้อนะคะ หรือผู้ที่ มีภูมิคุ้มกันผิดปกตินะคะ คนที่มีน้ำหนักมากนะคะ หรือผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงนะคะ เช่นจีนเกาหลี ญี่ปุ่นนะคะ หรือผู้ที่ต้องทำงานกับผู้ที่ ป่วยนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้ที่มีอาชีพที่จะต้องพบปะกับชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากนะคะ เช่นแท็กซี่นะคะ โรงพยาบาล หรือผู้ที่อยู่ในสนามบินนะคะ ก็ เสี่ยงต่อโรคได้นะคะ หากถ้ามีอาการโควิด-19 แล้วเราจะทำยังไงนะคะ ก็ควรไปพบแพทย์นะคะ เพื่อที่ทำการตรวจ อย่างละเอียดนะคะ โดยแล้วก็ไม่ปิดบังข้อมูลนะคะ ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการวินิจฉัยโรคนะคะ หรือถ้ากลับมาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ ก็ควรที่จะกักตัวเองอยู่บ้านนะคะ อย่างน้อย 14-27 วันนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่เป็นโรคนะคะ วิธีการป้องกันโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะ เขาบอกว่า 9 วิธีหลีกหนีโควิดนะคะ การออกจากบ้านนะคะ ออกเท่าที่จำเป็นเท่านั้น สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเมื่อต้องออกนอกบ้านนะคะ ใช้รถสาธารณะเท่าที่จำเป็น หลีกเลี่ยงชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ เพราะว่าคนจะเยอะนะคะ ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ ยืนห่างจากคนอื่นอย่างน้อย 1-2 เมตรนะคะ หากต้อง ซ้อนมอเตอร์ไซค์เขาให้หัน ด้านข้างนะคะ ให้กินอาหารปรุงสุกใหม่นะคะ ควรแยกสำรับอาหารนะคะ แยกของใช้ส่วนตัวไม่ใช้ร่วมกันกับผู้อื่นนะคะ หาก กลับมาถึงบ้านควรรีบอาบน้ำทันทีนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือโรคต่อไปนะคะ ก็คือโรคเอดส์นะคะ ซึ่งเป็นโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แล้วก็อาจจะมีการรับเลือดนะคะ ก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็คือถ้า เชื้อไวรัส HIV นะคะ ถ้าได้รับเชื้อเข้าไปแล้วเขาจะไปทำลาย เม็ดเลือดขาวนะคะ ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราลดลงนะคะ เป็น ติดเชื้อโรคต่างๆได้ง่ายนะคะ อาการสำคัญอยู่ 3 ระยะนะคะ ระยะแรกคือไม่มีอาการนะคะ หลังจากที่ไปมีพฤติกรรม เสี่ยงมาประมาณ 4 สัปดาห์หรือ 1 เดือนนะคะ ก็จะมีเชื้ออยู่ในร่างกายนะคะ ก็สามารถแพร่เชื้อให้กับคนอื่นได้ ระยะที่ 2 คือเริ่มปรากฏอาการนะคะ ก็จะมีอาการมีเชื้อราในกระพุ้งแก้มเพดาน มีต่อมน้ำเหลืองโต บริเวณคอรักแร้และขาหนีบนะคะ มีหูสวัดน้ำหนักลด แล้วก็อาจจะท้องเสียเรื้อรัง ระยะเอดส์เต็มขั้นนะคะ ก็คือเราเรียกว่าโรคติดเชื้อฉวยโอกาสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัณโรคนะคะ มีปอดบวมนะ ไข้ไอหอบนะคะ มีเชื้อราในระบบทางเดินอาหาร เจ็บคอกลืนลำบากนะคะ เยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะ แล้วก็เป็นมะเร็งนะคะ ที่หลอดเลือดนะคะ จะมีแดงจ้ำๆนะคะ แนวทางที่จะป้องกันโรคเอดส์ได้นะคะ ก็คือไม่มีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนนะคะ มีจิตสำนึกก็คือในเรื่องของการรักเดียวใจเดียวไม่สัมสอนนะคะ ใช้ถุงยางอนามัยนะคะในการมีเพศสัมพันธ์ 100% ก่อนแต่งงานอาจจะมีการ ขอปรึกษานะคะ มีการตรวจเลือดนะคะ แล้วก็ไม่เสพสารเสพติดนะคะ ไม่ใช้สิ่งของร่วมกัน โดยเฉพาะมีดโกนหนวด กรรไกรตัดเล็บ อย่างเงี้ยนะคะ อาจจะทำให้ติดเชื้อได้ มีการเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ ให้ความรู้กับเรื่องโรคเอดส์อย่างสม่ำเสมอค่ะ ต่อไปเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ พวกนี้จะแบ่งเป็น 3 กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ บางชนิดรักษาหายได้ บางชนิดไม่มียารักษานะคะ เช่น เอดส์ หูดหงอนไก่ อย่างเงี้ยค่ะ โรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็เช่นซิฟิลิส หนองในแท้ หนองในเทียมนะคะ หรือโรคที่เกิดจากเชื้ออื่นๆนะคะ ก็เช่นโรคพยาธินะคะ อันนี้สามารถรักษาหายได้นะคะ โรคหนองในนะคะ ก็จะมี 2 ชนิดนะคะ คือหนองในแท้และหนองในเทียมนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดได้บริเวณปาก ช่องคลอด หรือว่าทวารหนักนะคะ ในเพศชายนะคะ ก็จะ มีลักษณะของการปัสสาวะ ขัดนะคะ รุนแรง มีหนองนะ สีข้นไหลออกจากท่อปัสสาวะนะคะ อาจจะลุกลามไปที่ต่อมลูกหมากได้นะคะ ทำให้ อัณฑะอักเสบ ข้ออักเสบ เยื่อบุตาอักเสบได้นะคะ สำหรับผู้หญิงนะคะ ก็จะมี ตกขาวนะคะ มีกลิ่นเหม็น ท่อปัสสาวะอักเสบนะคะ เวลาปัสสาวะก็จะแสบ ขัดได้นะคะ อาจจะลุกลามไปที่ปากมดลูกนะคะ ท่อนำ ไข่อุดตันนะคะ อาจจะทำให้เป็นหมันนะคะ หรือ ถ้าในขณะที่ตั้งครรภ์นะคะ อาจจะทำให้ทารกนั้นติดเชื้อตาบอดตาอักเสบได้นะคะ ซิฟิลิสนะคะ ซึ่งเป็นโรค ติดต่อทางเพศสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ ซึ่งแบ่งเป็น 3 ระยะนะคะ ระยะแรกคือเป็นแผลนะคะ แล้วก็มีตุ่มเล็กๆที่อวัยวะเพศนะคะ แล้วก็ตุ่มก็จะแตกกลายเป็นแผลกว้างนะคะ แผลเรียบขอบแข็งนะคะ เราเรียกว่าแผลริมแข็งนะคะ ไม่เจ็บแล้วก็ไม่คันนะคะ ระยะที่2คือเข้าข้อออกดอกนะคะ อันนี้ก็คือประมาณหลังจากระยะแรกประมาณ1สัปดาห์นะคะ ก็จะมี ผื่นขึ้นตาม ตัวนะคะ ฝ่ามือฝ่าเท้าไม่คันมีไข้นะคะ ระยะที่3คือระยะทำลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ทำให้หูหนวกนะคะ ตาบอด สติปัญญาเสื่อมได้นะคะ เชื้ออาจจะเข้าสู่ ไขสันหลังและสมองนะคะ ทำให้เป็นอัมพาตได้ และก็อาจจะเสีย สตินะคะ แล้วสามารถที่จะถ่ายทอดไปยังทารกในครรภ์ได้นะคะ วิธีการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็คือไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร สวมถุงยางอนามัย ไม่เปลี่ยนคู่นอนนะคะ รักษาความสะอาดของ ร่างกายและอวัยวะเพศ แล้วก็รักษาวิธีการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ โรคต่อไปก็คือไข้ หวัด ใหญ่นะคะ ชนิด A H1N1 นะคะ อันนี้ก็เป็นเชื้อไวรัสที่ติดจากคนสู่คนนะคะ จะมีอาการไอจามนะคะ แล้วก็มีน้ำมูก ละอองฝอยของเชื้อโรคเนี่ยนะคะ ไป ติดต่อกันได้นะคะ แนวทางในการป้องกันก็คือ หลีกเลี่ยงการคลุกคลีนะกับผู้ป่วยนะคะ ไม่ใช้ของร่วมกัน เช่นแก้วน้ำหลอดน้ำ ช้อน ผ้าเช็ดหน้า รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ อาจจะต้องป้องกันตัวเองหากตัวเองเป็นนะคะ ก็คือหยุดนะคะ หยุดเรียน หยุดทำงานนะคะ 3-7 วันเพื่อป้องกันการแพร่ไปสู่คนอื่น พยายามหลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับคนใกล้ชิด สวมหน้ากากอนามัย ใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกเวลาไอจาม แยกของใช้ส่วนตัว หมั่นรักษาความสะอาด ด้วยน้ำและสบู่นะคะ ต่อไปไข้หวัดนกค่ะ อันนี้ก็เป็น เชื้อไวรัสที่ติด จากสัตว์ปีกนะคะ ซึ่งมาสู่คนโดยการสัมผัสโดยตรงจากสารคัดหลั่ง อุจจาระ น้ำมูก น้ำลาย น้ำตาจาก สัตว์ที่เป็นโรคนะคะ อันนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีอาการไข้สูง ปวดกล้ามเนื้อ หอบ หายใจลำบาก ไอ แล้วก็ ปอดบวมนะคะ ถ้ามีประวัติการสัมผัสสัตว์ปีกนะคะ ก็อาจจะต้องรีบพบแพทย์นะคะ วิธีการป้องกันก็คือรับประทานอาหารประเภทสัตว์ปีกนั้นจะต้องปรุงสุก 100% นะคะ พวกไข่ไก่ไข่เป็ดนะคะ ก็ ควรเลือกที่ใหม่และไม่มีมูลติดที่เปลือกนะคะ หลีกเลี่ยงการสัมผัส สัตว์ปีกที่ป่วยหรือตายนะคะ ในช่วงระบาดนะคะ ก็ไม่ใช้มือสัมผัสสัตว์ปีกนะคะ สวมถุงมือนะคะ ถ้าสัตว์ ปีกตายจำนวนมากต้องรีบแจ้งปศุสัตว์นะคะ แล้วก็ดูแลร่างกายให้ มีสุขภาพ ที่ดีนะคะ โดยการรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอและไม่เสพสารเสพติดค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีงานที่มอบหมายให้กับนักเรียนนะคะ ก็คือให้นักเรียนนั้นนะคะ ลองดูว่าโรคที่เป็นสาเหตุของการตายมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อหรือโรคไม่ติดต่อ ซึ่งเราจะพูดต่อใน ชั่วโมงหน้านะคะ ก็เลือกมา1โรคนะคะ ว่ามีโรคอะไร มีอาการอย่างไร และมีแนวทางในการป้องกันแก้ไขอย่างไรนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอ ให้นักเรียนนั้นนะคะ ได้ทำงานที่มอบหมายค่ะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ